KFC
อ่ะเฮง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 
และยังมี Toyota Vios อีกหนึ่งคัน
เฮงเฮงเฮงเลยอ่ะเฮงเฮงเฮง
รวยรวยรวยนะเขตนะขอให้มีความสุขความเจริญนะ
นี่
เฮ้ย
เอาละครับจะได้เงินกลับไปเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคำถาม 7 ข้อต่อไปนี้ อย่ารอช้าเริ่มเล่น The Money Drop Thailand ครับ
รอดไหม แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ
อ๋อต้องใส่แว่นด้วยฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่า คนใส่แว่นเนี่ยเก่ง
โอ้โหปุ๊บ
พอใส่ปุ๊บผมเปลี่ยนลุคเลย
เป็นนั่งแทน
เป็นลับ ครับผม จะบ้าเหรอ
ครับผมครับผม
เริ่มดีกว่า
ฮะ
ครับ
และนี่คือหมวดคำถามข้อที่ 1 ครับ กีฬาหรือวีซ่า
พี่ถนัดวีซ่า
ผมถนัดกีฬา
อย่างนี้ลองเป่าฉุบกันหนึ่งสอง อ้าว
กีฬา
โอเค
คุณตัดสินกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับ
เอาอย่างนี้ละฮะ
ใช่ครับเอาอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อมาดูกันครับว่า 4 ตัวเลือกในหมวดนี้มีอะไรบ้างครับ ฟุตบอล อเมริกันฟุตบอล เบสบอล และโบลิ่งครับ รู้จัก 4 ประเภทชนิดกีฬานี้ไหมครับ
รู้จักครับ
ผมเก่งสุดเลย
โบลิ่ง
โบลิ่ง
ฝีมือดี
เขา
ฝีมือดีครับ
เขาก็
โยนแต้มสูงสุด
แต้มสูงสุดของผมประมาณ278เอง
โอ้โห
แค่นั้นฮะ
เองด้วยเหรอ
แค่นั้นแค่นั้น
นี่ไม่เรียกเองแล้วนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะอีกนิดนึงก็จะเต็มแล้วนะ
ครับ ผมได้แค่นี้ครับ
โอ้โห เอาละ
ครับ
ถนัดแบบนี้จะตอบคำถามข้อแรกได้หรือไม่ไปดูคำถามข้อที่ 1 ของคุณกันเลยครับ ซุปเปอร์โบว์คือการแข่งขันกีฬาใด2 ล้านบาทรถยนต์อีก1คัน60 วินาทีเชิญคุณทั้งคู่เลยครับ
ไว้ใจพี่
ซุปเปอร์โบว์
อเมริกัน
เชื่อคุณ วางครับคุณ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องรีบวางเดี๋ยวเวลาหมด
ไม่วาง พี่อยากเอาอันอื่นไหมแต่ผมมั่นใจนี้มาก นี่ตั้งให้เป็นสองไม่ใช่น่าเกลียด เพื่ออะไรเนี่ยเขตเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อสปอนเซอร์ที่รักเราไงนี่เอ้ยเดี๋ยว
เออ
หมดเวลาครับ วางทั้งหมด2 ล้านบาทและรถยนต์อีก1คันที่อเมริกันฟุตบอล
ครับ
ครับ
นะฮะดูแอมบอกว่าเอ้าไม่ใช่เบสบอลเหรอ ได้ยินแวบๆ
ซุป
ก็น้องเขากำลังมาผมต้องเชื่อเขา
ผมซูเปอร์โบว์นี่ผมมั่นใจครับเพราะว่าเคยดู
ดูประจำ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแข่งแล้วเขาจะแบบถ่ายทอดทั่วโลกเลย ใช่ครับแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ทุกคนโอ้
เอาละ
ผมใส่แว่นแล้วผมฉลาด
โหลุ้นนะเนี่ย
หูเหอแดงตัวสั่นใจนี่ตุ๊บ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 เลย
ถูกต้องนะครับอเมริกันฟุตบอลนะครับ2 ล้านบาท
ครับ
ยังอยู่ครบถ้วนพร้อมกับรถยนต์ด้วยกลับเข้าประจำที่ได้เลย
ครับผม
Super Bowl นะครับเป็นแมตช์การชิงแชมป์นะครับระหว่างสายนะครับในกีฬาอเมริกันฟุตบอลครับข้อแรกรักษาไว้ได้ครบถ้วนนะครับทั้ง2 ล้านบาทและรถยนต์อีก1คันถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับไม่ได้ธรรมดานะคุณสองคน
พี่แต่ตอนนี้ขาเขือผมสั่นไปหมดแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนจะได้เงินแต่หูมันร้อนตุ๊บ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 ยังไงต้องเชื่อน้องผมต้องเชื่อน้องผมต้องเชื่อน้อง
ต้องเชื่อน้อง เอาล่ะ ข้อแรกประเดิมได้ดีนะครับข้อ2จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
แอร์ฟิต
ไปดูหมวดคำถามข้อที่2กันเลยครับ ความเชื่อจีนหรือความเชื่อไทย
ความเชื่อจีนครับ
ความเชื่อจีนนะครับเอาละครับมาดูกันครับว่า4ตัวเลือกในหมวดของความเชื่อจีนมีอะไรบ้าง
มั่วเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเสียชื่อ
ครับ 4 5 8และ9ครับ
ชัวร์
เฉลี่ย
เดี๋ยวบอกให้
อะไรนะฮะ
ไม่กำลังคุยกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ครับ
ทะเลาะกันอยู่ว่างงงิงงิง
ไม่ เห็นบอกว่าเอ๊ะเหมือนแบบใช่อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเป็นคนถนัดเรื่องตัวเลข
จะเข้าทางแอมหรือไม่มาดูคำถามข้อที่2ของคุณกันเลยครับ เครื่องรางจีนปี่เซียะเป็นการรวมสัตว์มงคลกี่ชนิด 2 ล้านบาทรถยนต์อีก1คัน60 วินาทีเชิญครับ
อ้าว ธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์มาคิดก่อน
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ เอา
รู้แล้วแต่
ผมเผื่อไว้ป่ะ
เอาเผื่อไหมเผื่อไหม
9ป่ะ
อ่ะเผื่อไว้หน่อยอ่ะเร็วเข้าอ่ะเฉลี่ยไปอ่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ยสี่ก้อนอันนี้เอาไหม
สี่ป่ะ มันวางได้แต่
คุณวางได้ 3ช่องครับ
เฮ้ยสามวันนี้ก็วางทุกช่องไม่ทักเลยทักสิ
เอาไงเอาไงเอาไง
ไม่รู้ จะมีห้าไหมไม่รู้
หมดเวลาครับ
ไม่รู้จริง อันนี้ไม่รู้จริง
เอามาดูกันครับว่าวางไว้เท่าไหร่กันบ้าง 240,000 อยู่ที่9ชนิดนะครับ
มังกรกิเลน
560,000 บาทอยู่ที่8ชนิด
หมา
ที่เหลือ
สักอย่าง
ก็ห้า
1,200,000 บาทและรถยนต์อีก1คันอยู่ที่4ชนิดทำไมไม่เลือก5เลยอะครับ
ก็น้องผมชอบ8 9ผมไม่เลือกเอา
อ๋อแล้วคุณแบ่งกันเลยคุณชอบ 4ไม่มอง5เลย
ผมชอบ 4 ใช่
เออกลับทางไหนฮะ
อะไรนะฮะ
เคส
โอเคแดงเคแดง
มองหน้าพี่
มองหน้ามองหน้า
เชื่อพี่
โอเคอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี่คุณเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ครับ โอ้น้องนะครับ
พี่น้องจริงๆหอมแก้มมันเป็นเรื่องปกติไม่เชื่อหอมได้
อ๋ อ
หลังจากนี้ไปเนี่ย หลังจากนี้ไป มันใช่แล้วล่ะ
กลับมาที่คำถามของเราดีกว่า
ฮะ
ครับ
ครับ
ปีเสียรู้จักไหม
รู้จักครับ
ประมาณหน้าตายังไงเนี่ยช่วยอธิบาย
หน้าตาเป็นมังกร ขาเนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่ง เชื่อผมดิผมนวดเก่ง
สามละสามละ
เชื่อผมดิ
อะไรเป็นอีกตัวหนึ่งอะ หางหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
คิดว่าหาง
คิดว่าประมาณเนี้ย
ก็เลยคิดว่าสี่
ก็เลยคิดว่าสี่
มั่นใจ
ครับ
ส่วนคุณเขตฮะทำไมถึงเป็น8กับ9เลยครับ
ชอบเฉย
พี่เขาเอาความชอบใช่
ชอบตัวเลขนี้เฉยๆไม่มั่นใจทั้งคู่เลย
ชอบ
ใช่ครับ
เอาละครับจะได้เล่นข้อที่3หรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
เออแม่ ดูไว้นะ ดูไว้
ไหนไม่ใช่ลูกลา
1,200,000 บาทและรถยนต์อีกหนึ่งคันตกลงไปแล้วครับไม่ใช่4ชนิดครับ จะได้เล่นข้อที่3หรือไม่ก้าวไปข้างหน้าใกล้ๆครับ ดูผลงานไว้ให้ดีเฉลยต่อเลยครับ
ครับผม
โอ้โห
ดึงไว้สักอันได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ เนี่ยชึ่งเดี๋ยวชึ่งแล้ว
ไม่ใช่9ชนิดนะครับ
ใช่ไหม
อีก 240,000 ตกลงไปแล้ว
ยังไม่คิดเลย
เอาละยังเฉลยไม่หมดครับ
ครับ
ยังต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะได้เล่นข้อที่3หรือไม่ เฉลยเลยครับ
นี่ลาออกจะเป็นคนจีนเดี๋ยวนี้ ไปลาออกเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าเทพยดาทั้ง8 ยังไงฮะ
อธิบายไม่ได้
นี่ไงเห็นไหม
560,000 บาทสุดท้ายตกลงไปแล้วไม่ใช่8ชนิดปีเสียนะครับเกิดจากการรวมกันของสัตว์5ชนิด
ครับ
สัตว์มงคลนะครับศีรษะเป็นมังกร
ครับผม
เท้าเป็นสิงโตอย่างที่
ครับ
สอง
คุณพูด
สอง
ครับผม
เขาและลำตัวจากกวาง
วาง
ปีกมีปีกใช่ไหมครับปีเสีย
ลืม
ปีกเป็นนกอินทรี